น็อตกองสลากพลัสบินไปลอนดอนยันไม่ได้หนี ให้ใช้สมองคิดกันหน่อย น็อตกองสลากพลัสบินไปลอนดอนยันไม่ได้หนี ให้ใช้สมองคิดกันหน่อยถ้าหนีจะโพสต์ทำไมเผยแค่บินไปดูบอลลิเวอร์พูลกับเชลซี หลังจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เตรียมเรียกน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ CEO กองสลากพลัสมาชี้แจงเส้นทางการเงินรวม39เส้นทางการเงิน เป็นเงินฝ่า 1,090 ล้านบาทหลังตรวจสอบพบความผิดปกติตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้ว สำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2566 น็อตกองสลากพลัสโพสต์ในเพจน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์พร้อมภาพลากกระเป๋าเดินทางรอขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมระบุว่าทำงานมา2 ปีเต็มเพิ่งจะได้หยุดยาวขอลางานสัก 8-9 วันนะครับไว้กลับมาสู้ใหม่ Go to London นอกจากนี้ยังคอมเมนต์ตอบคำถามด้วยว่าใช่ครับลิเวอร์พูล and เชลซีผมแฟนเชลซีครับตามมาด้วยคอมเมนต์ที่ตั้งหัวข้อสังเกตถึงการเดินทางของน็อตไปต่างประเทศในครั้งนี้ ทำให้น็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ต้องมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งว่าถ้าตูจะหนีออกต่างประเทศตูจะโพสต์ทำอะไรใช้สมองคิดกันหน่อยลืมไปพวกไม่มีสมองนี่หว่า ก็ต้องบอกนะครับว่าแน่นอนครับว่า คุณน็อตเองเนี่ยกำลังเป็นที่จับตาของกระแสในโลกโซเชียลเพราะว่าตอนนี้กำลังโดนคดีเพราะว่าDSI เนี่ยเองเนี่ยกำลังให้มาเรื่องของเส้นทางการเงินแล้วจู่ๆคุณน็อตออกไปในต่างประเทศในช่วงนี้แน่นอนครับก็ต้องมีคนตั้งข้อสงสัยมีคนตั้งข้อสังเกตมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าคุณน็อตยังไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับยังไม่ใช่คนกระทำความผิดยังไม่โดนหมายจับสามารถเดินทางออกไปไหนมาไหนได้และแน่นอนก็อาจจะไปตามที่คุณน็อตว่าก็คือคุณน็อตไปชอบที่เชลซีกับลิเวอร์พูลจะเตะกันคุณน็อตชอบเชลซีก็อยากจะไปเชียร์ทีมของตนซึ่งการทำงานของคุณน็อตคุณน็อตอาจจะทำงานมาโอ้โหมาตลอดเนี่ยไม่เคยได้ไปพักผ่อนอาจจะใช้โอกาสนี้ไปพักผ่อนก็เป็นสิทธิ์ของคุณน็อตเองนะครับก็อย่างที่บอกว่าคุณน็อตเองยังไม่มีหมายจับใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการที่จะเดินทางไปออกไปนอกประเทศหรือไปไหนมาไหนสามารถทำได้อยู่แล้วและที่สำคัญก็คือคุณน็อตก็ไม่ได้ไปแบบเงียบๆมีการโพสต์แล้วก็บอกด้วยว่ากำลังจะไปที่นี่ซึ่งแน่นอนครับว่าเราก็เดาใจไม่ได้หรอกครับว่าจะหนีหรือไม่หนีหรือว่าจะสู้หรือไม่สู้เราเดาใจไม่ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ เราก็ต้องติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณน็อตนะครับเมื่อถึงกำหนดระยะเวลาที่ DSI ให้มา ให้ปากคำแล้วมามอบเอกสารต่างๆเนี่ยคุณน็อตจะมาตามนัดหรือเปล่าซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ